ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำอุปโภคบริโภค เตือนประชาชนรู้คุณค่าของน้ำและใช้น้ำอย่างประหยัดด้วยค่ะ นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลงพื้นที่ตรวจและติดตามสถานการณ์น้ำประปา ที่การประปาส่วนภูมิภาค สาขาอุบลราชธานีอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี รวมถึงติดตามสถานการณ์น้ำจากแหล่งน้ำดิบที่ใช้ในการผลิตน้ำประปา ของการประปาสาขาพิบูลมังสาหาร สาขาเดชอุดม สาขาเขมราช จากการติดตามพบว่าแหล่งน้ำดิบที่ใช้ผลิตน้ำประปาในเขตพื้นที่บริการของการประปาส่วนภูมิภาค ในจังหวัดอุบลราชธานีรวมทั้ง 4 แห่ง สามารถรองรับและจ่ายน้ำเป็นปกติ ได้เพียงพอในช่วงหน้าแล้ง นอกจากนี้การประปาส่วนภูมิภาคได้เตรียมแผนบริการสำหรับประชาชนได้เล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์อีกด้วย อย่างไรก็ตามก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่ใช้น้ำอย่างประหยัด และรู้คุณค่าของน้ำ เพราะจะได้นำไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่น ๆ อีกด้วย จากนั้นได้ลงพื้นที่ประเมินสถานการณ์ การเตรียมการเรียกน้ำเพื่อการเกษตร และด้านประมงที่บ้านท่าเมืองใหม่ ตำบลห้วยขยุง อำเภอวารินชำราบ และในช่วงบ่าย 3 มีนาคม 2563 ลงพื้นที่อำเภอโพไซเพื่อตรวจสอบแหล่งน้ำดิบ บ่อน้ำดิบโป่งเป้า และห้วยขันไร่ ซึ่งแหล่งน้ำดิบที่ใช้ผลิตน้ำประปาของเทศบาลตำบลโพไซ คาดว่าน้ำดิบที่ใช้สามารถใช้ได้ถึงเดือนเมษายนนี้เท่านั้น เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเร่งด่วน โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องขุดเจาะบาดาลจำนวน 3 แห่ง ในการผลิตประปาใช้ในการอุปโภคบริโภค โรงพยาบาลและชุมชนกว่า 3,000 กว่าครัวเรือน จากนั้นได้เดินทางไปตรวจแหล่งน้ำสระน้ำโป่งนาตาลขององค์การบริหารส่วนตำบลม่วงใหญ่ ที่ใช้เพื่อการอุปโภคภายในหมู่บ้านม่วงใหญ่กว่า 157 ครัวเรือน พบว่ามีปริมาณน้ำตื้นเขินเหลือน้อย โดยเบื้องต้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ให้หน่วยงานท้องถิ่นและส่วนราชการในจังหวัดอุบลราชธานี เร่งดำเนินการสูบน้ำดิบจากลำห้วยในพื้นที่ใกล้เคียง เพิ่มน้ำในสระน้ำแห่งนี้ให้ประชาชนได้มีน้ำอุปโภคในช่วงหน้าแล้งให้เพียงพอ ซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจประเมินสถานการณ์สำหรับการใช้น้ำอุปโภคบริโภคทั้งสองแห่งในครั้งนี้ จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้หารือเพื่อแก้ไขปัญหาต่อไป
เขื่อนหัวนาครับ2-3 รายครับ